就是要停个半个钟头了。
แข็งแรงเนอะ
โอ้โหดูดิเชือกเชือก
แม่ แม่ยิ้มหน่อย
ว้าแต่แล้วเดี๋ยวเหมือนแดกคูล่าเลย
นี่น้องเบสทำไมพูดมาก มายิ้มหน่อยเออเหอะ
เอออย่ายื่นปากออกมานี่น่าเกลียด
เฉาหมันเฉาหมัน
ไอ้เดี๋ยวไปทางโน้น
โอ้ย เอาใหม่ใหม่ใบสั่นอะ
เบลมานั่งนี่เลยเบล
นั่งกับมามีค่ะมีนี่ก็ได้นี่ก็ได้ ไหนดูท่าเขาดิ
มีพวกกลุ่มเราที่ไปเที่ยวกันหมดนะ
อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
ไอ้ไกด์ก็ไปฟิลิปปินส์
ยิ้มยิ้ม ยิ้มหน่อยเอาดีๆดิ ดีๆดิ ดีๆ
ก็เนี่ยดีแล้ว
หน้าแปะยิงเนี่ยดีเหรอ